Lolly, lolly, oh lollipop. Lolly, lolly, oh lolly, lolly.
Nah, that's not how we do it.
Lolly, lolly, lollipop, oh, 난 나의 lollipop. Lolly, lolly, lollipop, oh, lollipop, pop. Lolly, lolly, lollipop, boy, 난 나의 lollipop. Lolly, lolly, lollipop, oh, lollipop, pop.
Let me tell ya. 막대 사탕보다 더 달콤한 내 맘은 터질 듯한 dynamite. 난 깔끔한 남자 T O P. 내 사랑 bling bling like L E D.
그땐 딱 내 스타일이야. 반짝반짝 스타일이야. 색다른 girl 원해.
Yes.
Let me show you if that's okay.
Now come on, 색깔은 rainbow. 날 느낀 순간 넌 빠져버린 걸 알아. You just can't control.
날 사로잡은 건 너와 나만이 아는 우리 둘의 secret.
Hey girl, let's get it poppin'.
Lolly lolly lollipop 달콤하게 다가와. Lolly lolly lollipop 내게 속삭여줘.
Lolly lolly lollipop 상큼하게 다가와. Lolly lolly lollipop 너를 원하잖아.
Lolly lolly lollipop girl, 넌 나의 lollipop. Lolly lolly lollipop, oh lollipop pop.
날 설레게 하는 너의 body 너의 move 이미 내 시선을 가둬버린 나의 groove 식상함들은 매일 날 지치게 해. Let's just keep you and I F R E S A.
색깔은 rainbow. 날 느낀 순간 넌 빠져버린 걸 알아. You just can't control.
날 사로잡은 건 너와 나만이 아는 우리 둘의 secret.
Hey girl, let's get it poppin'.
Lolly lolly lollipop 달콤하게 다가와. Lolly lolly lollipop 내게 속삭여줘.
Lolly lolly lollipop 상큼하게 다가와. Lolly lolly lollipop 너를 원하잖아. Lolly lolly lollipop boy, 난 나의 lollipop. Lolly lolly lollipop, oh lollipop pop.
한순간의 느낌이 아냐. 지금 두 눈을 감아도 넌 내 앞에 서 있는 걸. 내가 바라던 그게 너야. 그냥 이대로 너와 나 저 불빛 아래.
Lolly lolly lollipop 달콤하게 다가와. Lolly lolly lollipop 내게 속삭여줘.
Lolly lollipop 상큼하게 다가와. Lolly lolly lollipop 너를 원하잖아. Lolly lolly lollipop, oh 난 나의 lollipop. Lolly lolly lollipop, oh lollipop pop.
Lolly lolly lollipop, oh 난 나의 lollipop. Lolly lolly lollipop, oh lollipop pop.
สวัสดีค่ะ เรามีความสนใจในธุรกิจแคนเดิลไลท์ของคุณ เราขอสัมภาษณ์คุณหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยค่ะอยากทราบเรื่องอะไรคะ
คือเราอยากทราบคู่แข่งที่ผลิตเทียนในเซี่ยงไฮ้ที่ประเทศจีนนะคะ
อ๋อสำหรับคู่แข่งนะคะก็ไม่ค่อยมีอุปสรรคมากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าคู่แข่งในประเทศจีนนั้นมีเพียงแค่สองบริษัทแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขานั้นก็ไม่เน้นไม่เน้นรูปทรงค่ะแต่ว่าของเราอ่ะจะเน้นที่รูปทรงลวดลายแล้วก็สีสันค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมคุณถึงจะเลือกส่งออกไปที่เซี่ยงไฮ้คะ
อ๋อสำหรับการส่งสินค้าไปที่เซี่ยงไฮ้นั้นเป็นการส่งไปในระยะเวลาที่สั้นค่ะระยะการส่งนั้นเพียงแค่เก้าวันแล้วก็ต้นทุนในการส่งก็ยังถูกกว่าที่ท่าเรือที่อื่นในประเทศจีนด้วยค่ะ
ค่ะคือเราอยากทราบต่อว่าธุรกิจของคุณมีปัญหาในการลงทุนอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับเรื่องปัญหาในการลงทุนนั้นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอ่ามันขึ้นอยู่กับความคุ้นเคยนะคะพอดีเรามีญาติอยู่ที่จีนอะนะคะเราก็ได้รู้จักนิสัยใจคอรู้จักเอ่อความเป็นอยู่แล้วก็ความชอบของเขามันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนนี้สักเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ กลยุทธ์ที่ใช้ในการเข้าสู่ธุรกิจระหว่างประเทศใช้กลยุทธ์อะไรบ้างคะ
อ๋อสำหรับกลยุทธ์ที่เราใช้นะคะเราก็ใช้กลยุทธ์การลงทุนโดยตรงค่ะโดยการลงทุนโดยตรงนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะข้อดีก็คือสามารถเข้าไปควบคุมงานได้ควบคุมนโยบายควบคุมปริมาณการผลิตและการกำหนดราคาได้ค่ะสำหรับข้อเสียนะคะก็มีการลงทุนโดยตรงก็ต้องมีเงินในการลงทุนที่สูงและยังต้องแบกรับความเสี่ยงจากการลงทุนในทุกๆเรื่องเลยค่ะ
ค่ะ คือเราอยากทราบต่อว่าบริษัทของคุณมีการวิเคราะห์ SWOT อย่างไรบ้างคะ
สำหรับธุรกิจของเรานะคะ อย่างแรกเลยก็คือจุดแข็งนะคะ ก็วัสดุอุปกรณ์หาซื้อได้ง่าย ใช้เงินลงทุนไม่มาก แล้วก็มีขั้นตอนการผลิตที่ไม่ซับซ้อนค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือสินค้าไม่เกิดผลกระทบข้างเคียงต่อผู้ใช้ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม สินค้ามีประโยชน์ มีกลิ่นหอม เพื่อช่วยในการผ่อนคลาย แล้วก็ยังมีประสิทธิภาพในการไล่ยุงด้วยค่ะ สินค้าคงทนไม่เน่าเสียเมื่อขายไม่หมดนะคะเราก็สามารถเก็บไว้ได้ค่ะ เป็นธุรกิจที่ลงทุนไม่มากคืนทุนได้เร็วค่ะสำหรับจุดอ่อนนะคะที่ตั้งเทียนนั้นต้องห่างจากวัสดุที่ติดไฟง่ายค่ะเพื่อป้องกันการเกิดไฟไหม้แล้วก็เนื้อเทียนอาจเปลี่ยนรูปง่ายเมื่อเจออุณหภูมิที่ร้อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้งานไม่สะดวกค่ะเนื่องจากจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ประกอบกันนะคะอย่างเช่นไม้ขีดไฟค่ะ เปิดร้านเริ่มต้นนั้นก็ยังมีลูกค้าประจำไม่มากนะคะ ต้องใช้กลยุทธ์ให้มากขึ้น เช่น การโปรโมทร้านค้า เว็บบอร์ด โปสเตอร์ในลิฟต์ ใบปลิว เป็นต้นค่ะโอกาสของธุรกิจเรานะคะ
สำหรับโอก
สินค้าเรามีรูปแบบที่หลากหลายนะคะ เพิ่มความสนใจให้กับลูกค้าเป็นอย่างมาก สินค้าเทียนของคู่แข่งไม่มีการพัฒนานะคะ มีเพียงแค่เพิ่มเติมลวดลาย แต่สินค้าเทียนของเรานั้น มีการปรับเปลี่ยนทั้งรูปรูปทรงและก็ลวดลายค่ะ
ค่ะ
สำหรับอุปสรรคนะคะในธุรกิจของเราก็ธุรกิจเป็นการลงทุนที่ไม่มาก อาจมีคู่แข่งเกิดขึ้นได้ภายหลัง ดังนั้นจึงต้องคิดให้แตกต่างอยู่เสมอนะคะ
ค่ะ
สำหรับสินค้าทดแทนนั้นก็มีมากค่ะ อาทิเช่น ยากันยุง ธูปหอมไล่ยุง ยาฆ่าแมลง เป็นต้นค่ะ การเข้าออกธุรกิจนั้นง่ายทำให้มีคู่แข่งในตลาดมาก และสินค้ามีรูปแบบหลากหลายให้ผู้บริโภคเลือกค่ะ
ค่ะ แล้วคุณมีกลยุทธ์ในการบริหารธุรกิจในอนาคตอย่างไรบ้างคะ
อ๋อสำหรับธุรกิจ Candlelight ของเรานะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เมื่อเราไปลงทุนที่ประเทศจีนนะคะ ก็คงมีการก๊อปกันง่าย
ค่ะ
และแต่ว่าสินค้าของเรานะคะ ก็มีการพัฒนาอยู่สม่ำเสมอค่ะ ก็มีการสร้างไอเดียใหม่ๆ สร้างรูปทรงรูปแบบและลวดลายใหม่ๆ แล้วก็อีกอย่างนะคะ คนไทยมีฝีมือที่ปราณีตนะคะ ก็คงจะได้เปรียบทางด้านคู่แข่งอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดแล้วนะคะ ทางเราก็ขอขอบคุณผู้บริหารจาก Candlelight เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้ให้สาระความรู้กับพวกเราสำหรับวันนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Lolly, lolly, oh lollipop. Lolly, lolly, oh lolly, lolly.
Nah, that's not how we do it.
Lolly, lolly, lollipop, oh, 난 나의 lollipop. Lolly, lolly, lollipop, oh, lollipop, pop. Lolly, lolly, lollipop, boy, 난 나의 lollipop. Lolly, lolly, lollipop, oh,
Yeah.
Let me tell ya.
lollipop, pop.
막대 사탕보다 더 달콤한 내 맘.